นาที สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันในรอบเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะ เราจะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับเด็กๆในรอบเช้านะคะ น้องแป๋วต้องขอบพระคุณนะคะแม่มนศิชานะคะ หรือว่าพี่ดานะคะ ที่อุดหนุนกล้วยนะคะ น้องแบมนะคะ มาให้กับน้องทองคำน้องทองแท่งน้องไข่มุกนะคะ แล้วก็แม่ทองคูณนะคะ ตอนนี้กล้วยก็สุกแล้วนะคะ น้องแป๋วก็เลยจะจัดเสิร์ฟให้ในรอบเช้าเลยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับกล้วยหวานๆกล้วยอร่อยๆนะคะ ของลูกชายลูกสาวนะคะ ก็ขอให้พี่มนต์ศิชานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ พระครูประกำปกปักรักษานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวจัดมาให้ลูกๆเลย เดี๋ยวหิวกันแล้วนะคะ ให้พ่อใหม่เอามาให้ลูกๆเลยนะคะ กล้วยก็ ล้างแล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องแบ่งเนาะ ลูกๆบ้านนี้ต้องแบ่ง นะคะ ไข่มุกก็ตื่นเต้นแล้ว ไข่มุกบอกหนูเห็นกล้วยแล้วนะ รีบๆเอามาเลย รีบๆเอามาเลย หนูเห็นกล้วยแล้วนะ
จ้าสวย
อาจ้าสวยๆก่อน
จ้า โบนสูงอ่ะมือน่ะมือ
จ้าสวยๆ
จ้าสวยมือ
เอ้ยมาแล้วของโปรดหนูมาแล้ว วันนี้พ่อกับแม่จัดให้แต่เช้าเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหรีบมากรีบมาก อันนี้คือตัวที่สุกนะคะ ยังเหลือบางเครือที่ยังไม่สุกก็มีนะคะ น้องแป๋วก็จะทยอยเอามาให้กินเรื่อยๆนะคะ อุ้ยรีบมากรีบมาก ทางนู้นก็หิวแล้ว หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ วันนี้ได้กินกล้วยแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็ พ่อใหม่กับน้องเปียวก็ทำงานเสร็จแต่เช้าเนาะนะคะ เดี๋ยวไปเอาหญ้าอีกนะคะ วันนี้มาทักทายแต่เช้าเลย ทองคำหิวแล้ว ทองคำกระวนกระวายแล้ว เออน่ะ
นั่ง
โอ้ โอ้
แม่นลง
เป็นกล้วยหวานๆจากแม่ดานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่เบนด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่เบนด้วยที่ สั่งกล้วยให้กับน้องเฟดด้วยนะคะ
กินทีละอันมันเป็นแล้วหยาด
ยันเขาแย่ง ยันน้องแย่งหอบเอาเลย เอ้ย ใจเย็น <laughs> ใจเย็นๆลูก ปุ่น พอหอบเอาที่นี่มันก็หล่นมือ
มีของใครของมันแล้วยังจะมา
กลัวน้องแย่ง ดูทองคำ หอบเอาเลย
ลวดลวด
ทองคำ สิเละมันสิเละ ดูท่ากินทองคำนะคะ กลัวน้องแย่ง แบ่งให้คนละตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวแย่งกันกิน วันนี้จัดอาหารเช้าให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เป็นกล้วยเนาะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ดาอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้วยส่วนที่เหลือน้องแป๋วก็จะไปแบ่งให้กับแม่ทองคูณด้วยนะคะ ทองหยิบกับมูมูบอกว่าหนูอยากกินหนูอยากกินกับพี่ไข่มุกจังเลย สวัสดีค่ะพี่เบน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ทองหยิบกับมูมูบอกว่าอยากกินกล้วยกับพี่ไข่มุกจังเลยมาเดินวนแล้ว สวัสดีค่ะแม่บุญส่ง ช่วงได้กินก็จะเรียบร้อยนะคะ วันนี้จัดอาหารมาเสิร์ฟแต่เช้าเลย ไปดูทองแท่งบ้าง สวัสดีค่ะเด็กๆ <laughs> เด็กๆกำลังตั้งใจเลยค่ะพี่เบน นี่ ดูทองคำดูทองคำโอ้ยก็ยิบกินเท่าละลูกก็ได้โด อย่าน้องแย่งหอบเอาเลยบ่ ทองคำบอกกินทีละลูกมันไม่สะใจนะแม่ มันต้องหอบเอาใหญ่ๆเลย นี่ต้องกินเหมือนทองแท่งสิทองคำ กินเหมือนน้องนี่ น้องเขากินเรียบร้อยตัวเองแล้วโอ้ยหอบเอาหอบเอา กลัวน้องแย่งนะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายรู้สึกว่ามีการแสดงอยู่เนาะแต่ว่าพี่ทองคำไม่ได้ไปแสดงนะคะ เพราะว่าพ่อใหม่กลับบ้านกับน้องเป๋วนะคะ ก็เลย ไม่ได้แสดงนะคะ สวัสดีค่ะแม่ปุ้ยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ก็ไม่น่าจะได้ไปไหนเนาะถ้ามีการแสดงก็ พี่ทองคำก็น่าจะได้ไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็เราก็กลับบ้านกันนะคะ ไป เส้นโดนตาเนาะนะคะ สั่งกล้วยมาให้น้องๆอยู่นะคะไข่มุกโอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ จ้าบุญรักษาจ้าหนูเปียวเช่นกันนะคะแม่ปุ้ยหมดก่อนเพื่อนกินหลังเพื่อนหมดก่อนเพื่อนนะคะไอ้ตาอ้วน ไข่มุกหมดแล้วบ่ ไข่มุกก็หมดแล้ว ไข่มุกหมดแล้ว อย่าร้องนะลูก <laughs> อย่าร้องนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะแบ่งให้กับแม่ทองคูณด้วยนะคะแม่ทองคูณตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะก็ขาก็เริ่มยุบแล้วนะคะไม่ค่อยบวมเท่าวันแรกแล้ว ก็เริ่มเดินได้คล่องกว่าเดิมแล้วนะคะ ไข่มุกหมดแล้ว พี่ทองคำก็หมดแล้ว เหลือทองแท่งสุดหล่อของเรา ทองแท่งเขาจะกินแบบเรียบร้อยเขาจะหยิบทีละลูกทีละลูกนะคะ วันนี้ได้กิน กล้วยหวานๆแต่เช้าเลยของโปรดนะคะ เมื่อวานก็ได้ไปกินกล้วยแล้วก็อะไรบ้างพ่ออ้อยแล้วก็หญ้าเนาะงานวันเกิดพี่โมเมจ๋านะคะอุ้ยกลับมาแล้วง่วงกันยืนหลับกันทุกเชือกเลยนะคะแล้วมี พี่ทองแท่งเอากล้วยมาฝากน้องไข่มุกด้วยนะคะน่ารักมาก นะคะกลัวน้องไม่ได้กินนะคะเอากล้วยมาฝากน้องด้วยนะคะ เช้านี้อากาศดีๆใช่ค่ะพี่เบนอากาศเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลย เออนี่ก็อ่อนพ่อพี่ทองคำพี่ทองแท่งพี่ไข่มุกได้กินแล้วแล้วหนูได้กินอะไรคะนี่ นี่ <laughs> เฮ้ยขโมยกล้วยเอา
เหนือค่ะ เอา
<laughs> ขโมยกล้วยแม่
อื
<laughs> ไหนดูสิ
ม
เจ้ามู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 บอกโอ้ยหนูขอกินด้วยน้อย <laughs> มูมูไปไหนนั่นขโมยกล้วยไปแล้วนะคะ นี่ <laughs> โอ้ยว้าวว้าวเอากล้วยมาให้น้องด้วยสุดยอดค่ะกลัวน้องจะน้อยใจไม่ได้ไปกับพี่นะคะก็เลย
แล้วนะครับ
เอากล้วยมาให้น้องด้วยหมดแล้วเหรอลูก หมดแล้วเหรอครับ
ครับ
ขอบพระคุณแม่ดาก่อนเร็ว
ขอบคุณครับก่อน
ดูทองคำทำอะไร
ครับ
เฮ้ยทายยังนะลูกเฮ้ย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 โอ้โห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  น้องมูมูกับน้องทองหยอดค่ะแล้วก็แม่ของน้องทองหยอดจะชื่อน้องกีวีค่ะน้อง เอ้ยน้องทองหยิบน้องทองหยิบขออภัยค่ะทองหยอดตายแล้วเนาะ ลืมขึ้นหอดทองหยอดดิมีน้องมูมูน้องกีวีแล้วก็น้องทองหยิบนะคะ มี3ตัวนะคะ
หลังบาน
มูมูอ่ะเขาจะชอบมาแย่งผลไม้น้องช้างเวลาที่เมื่อก่อนจะไลฟ์สดเนาะพอไลฟ์สดขายผลไม้มูมูเขาจะแอบมา โดยเฉพาะแตงกวานะคะถ้าช้างกินหล่นปุ๊บมูมูจัดการทันทีนะคะ ใช่ไหมทองแท่งทองแท่งกวักให้แม่ๆดูยังวันนี้ กวักให้แม่ๆดูยังครับ เฮ้ยโกรธโกรธโกรธให้มูมูโกรธให้มูมู เอาทำอะไรอีก กินอิ่มแล้วก็จะโชว์ให้กับแม่ๆได้ดูนะคะ โกรธให้มูมูนะคะมูมูเอากล้วยมากินนะคะ มูมูขโมยกล้วย เอาละ เอาละ ถึงเวลาผมจะโชว์แล้วครับผมได้กินอิ่มตั้งแต่เช้าแล้ว ผมจะโชว์ให้กับแม่ๆได้ดูครับ โชว์อะไรลูก ไม่ใช่โชว์ขาที่5นะท้องแท่งเก็บหน่อยลูก ได้กินกล้วยแล้วคึกคืนครับ อร่อยไหมครับ เอาอีกไหม เอาอีกไหม
แหง เออกำลังทิพย์
<laughs>
เฮ้ย กำลังกันอยู่สิ
มาอีกแล้วรถน้ำแข็งคันนี้ มายามใดเปิดเพลงมายามนั้น น่าจะไม่เข้าหรอกเนาะแม่ๆเพลง เดี๋ยวขยับมาทางนี้ก่อนหนีรถน้ำแข็งก่อน คันนี้คันเดียวเลยมาทีไรชอบเปิดเพลงมาตลอดเลย ใช่ไหมทองคำ หนูชอบไหมลูก พี่เขาเปิดเพลงมาด้วยอ่ะ ไหนหนูบอกแม่บอกให้ขอบพระคุณแม่ดายังไม่ได้ขอบพระคุณแม่ดาเลย
ครับ
ขอบพระคุณแม่ดาก่อนเร็ว
ครับก่อน ครับ ครับสวย ครับก่อน
<laughs> จะคายยังดอก เออเออเอาเต้นให้พอเบิ่งเอ้าเฮ้ยเฮ้ยพอเต้นคือพอเต้นเป็นคือผมบ่เอาเอาเอาเฮ้ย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  ขึ้นขึ้นอะ
บ่ต้องมาเต้นจีน
<laughs> พอเต้นเป็นคือผมบ่ พูดนะเพิ่นได้กินกล้วย ได้กินแล้วคึกคักขนาด
เออ
พูดพูด อารมณ์ดีจังเลยนะลูก ตามด้วยท่าข้าน้อยขอคารวะ สวัสดีค่ะพี่ขนุนน้อยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คึกค่ะคึกได้กินกล้วยอิ่มแต่เช้าเลยค่ะ คึกมาก กินเสร็จก็คึกเลยค่ะ
เออ
โอ้น้ำลายเต็มหนาแม่เลยลูก
เต็มเลย
ย้อนแสงไหม กล้วยของแม่พี่มนต์สีชาค่ะ ของพี่มนต์สีชานะคะ พี่ดาอุดหนุนกล้วยของน้องแบมนะคะ มาให้กับ น้องทองคำทองแท่งน้องไข่มุกแล้วก็แม่ทองคูณนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้ว คือความจริงได้หลายวันแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกเนาะนะคะ วันนี้ก็สุกแล้วน้องแป๋วก็เลยเอามาจัดให้เด็กๆในรอบเช้าเลยนะคะ ขึ้นน่ะขึ้นน่ะ กินอิ่มแล้วก็โชว์นะคะ
หาเรื่องกวนคน เฮ้ย
กินอิ่มกับกวนบ่ลูก กล้วยจากแม่เด็กๆนั่นเองใช่ค่ะ พี่ขนุนน้อย นี่เห็นไหมรู้ว่าได้กินกล้วยของแม่ผมครับเป็นไหมเนี่ยผมโชว์ให้แม่แม่ดูเลย โชว์ให้แม่ดูเลยเนี่ย เมื่อละตีกล้วยนั่น ฮะหมดหรือยังกล้วย ขโมยกล้วยของพี่ทองแท่งไปหนึ่งลูกนะคะ สงสัยจะหมดแล้ว เดินมาหาอีกใช่ไหม มันหมดแล้วมูมู วันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ พี่ขนุนน้อยต้องรอดูนักท่องเที่ยวค่ะ ถ้า เจ้าหน้าที่ส่วนมากจะแจ้งไลน์สักประมาณ 9:30ค่ะ เพราะว่าต้องดูนักท่องเที่ยวก่อน ถ้ามีนักท่องเที่ยวก็แสดงค่ะ ถ้าไม่มีก็ อยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ได้อาบน้ำหลายมื้อ
เออเออเออ คึกคักแต่เช้าแท้น้ออากาศก็ดีค่ะนี่ พู้นน่ะ คานเข่าคานเข่าอะคานเข่าคานเข่า
ลืมไปแล้ว ไม่ได้ขั้นโดนเลย
เออไล่หมา
มันจะถือคอได้ลูก นี่
อยากเล่นนำเพิ่น อยากเล่นนำเพิ่นไหม
นี่ นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ขออะไรมันหมดแล้วลูก อาการดีขึ้นแล้วค่ะ พี่ขนุนน้อย อาการดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ขาก็เริ่มหายบวมแล้วค่ะ แล้วก็เดินคล่องกว่าเดิมเนาะพ่อ แต่ยังไม่หาย 100%ค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวน้องเปียวก็จะเอากล้วยไปให้กับแม่ทองคูณด้วยนะคะ แบ่งไว้ให้กับแม่ทองคูณด้วย ต้องได้ให้กินทุกคนนะคะ ให้ลูกกินแล้วก็ต้องให้แม่กินด้วย ดูอยากเล่นอยากเล่น เขาอยากเล่นด้วย นมัสการค่ะนมัสการค่ะหลวงพี่ หมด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 หลายได้หมองนั้น ไลฟ์สดได้ค่ะได้ค่ะพี่ขนุนน้อยเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเที่ยงเนาะเพราะว่า 9:30น้องเปียวจะไปเอาหญ้าก่อนนะคะ ไปเอาหญ้าแจกก่อนนะคะ ก็กลับมาก็น่าจะสักประมาณ 11 โมง นะคะ ว่าจะไปไลฟ์ทีไรก็ไม่ได้ไปตลอดเลยนะคะวันนั้นก็ว่าจะไปไลฟ์ช่วงเช้าก็ไม่ได้ไปนะคะ พอดีคุณปู่แกตัดหญ้าที่บ้านแล้วก็เลยไม่ได้ตัดเข้าไปให้แกนะคะก็เลยไม่ได้เข้าไปไลฟ์ในช่วงเช้า เอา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  เอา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 กลัวที่ไหนล่ะเอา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  <laughs> ใจเย็นทองหยิบ เออ เออเออเออ ตัวเล็กแต่ไม่ได้กลัวนะคะนี่ เอาสบตาสบตา เอาสบตากันก่อน เออมาแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ <laughs>
เอาเลยไหนหยิบเอาเลย
โอ๊ย รถดินกับเปิดเพลงอีกวะเธอนี่ ทำไมช่วงเช้ามันมีแต่อะไรที่แบบ ตอนนี้เขาเอาดินมาลงให้กับพี่ทองผาภูมินะคะ แต่ว่า โชเฟอร์ก็จะวัยรุ่นหน่อยเปิดเพลงมาด้วย เออบ่เข้าดอกเนาะน่าจะไม่เข้าใช่ไหมคะแม่ๆเสียงเพลงเข้าไหมคะ บ่น่าจะได้เข้าดอกเนาะเสียงก็บ่ได้แรงดอก ค่ะ โอเคค่ะก็น้องเป๋วก็ต้องขอบพระคุณพี่ดานะคะพี่มนต์ศรีชาอีกครั้งนะคะสำหรับกล้วยหวานๆนะคะแล้วก็เยอะมากเลยนะคะไม่เข้าค่ะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่ขนุนน้อยนะคะน้องเป๋วก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะคะก็ คือ เยอะเยอะมากจน บางทีก็เกรงใจเกรงใจนะคะก็ขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะที่มอบให้กับลูกๆนะคะก็รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเอ็นดูลูกๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็เราก็สัญญานะคะจะสร้างความสุขนะคะสร้างเสียงหัวเราะนะคะให้กับแม่ๆนะคะทุกๆท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวน้องเปียวจะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนแล้วก็จะได้อาบน้ำไปเอาหญ้าแจกต่อนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวช่วงเที่ยงมาเจอกันอยู่ที่บ้านแม่ทองคูณนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะน้องเปียวแล้วก็เด็กๆนะคะก็ ต้องขอลาไปแล้วนะคะแม่ดารักใหญ่ๆแต่รักนานๆนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ คือไม่รู้ว่าจะตอบแทนท่านยังไงเลยนะคะเพราะว่า พี่ดาตั้งแต่รู้จักกับ ลูกๆมาพี่ดาช่วยเหลือมาทุกอย่างเลยนะคะ พี่ดาเมตตากับลูกๆทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ ไม่ใช่แค่ลูกๆนะคะหมายถึงทั้งน้องเป๋วเองทั้งน้องมีนาอะไรอย่างงี้นะคะพี่ดาคือเมตตามากนะคะ ก็ <chuckles> ไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายเนาะแต่ว่า ซึ้งมากซึ้งในความเมตตาของพี่ดาที่มอบให้กับครอบครัวของเรามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องเปียวจะมาไลฟ์อีกทีในช่วงเที่ยงนะคะแม่ๆขาที่บ้านแม่ทองคูณเนาะนะคะก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะพระครูประกำปกปักรักษาทุกๆท่านเลยนะคะ ดีใจกับครอบครัวพ่อใหม่ด้วยนะคะที่มีแม่ดารักและเอ็นดูใช่ค่ะพี่ขนุนน้อย คือ ดีใจแบบดีใจมาก เอา โอ้ย
แย่งกัน
<chuckles> โอเคค่ะ คลิปนี้เด็กๆ แล้วก็พ่อใหม่น้องเปียวลาไปแล้วนะคะ เราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ